โหลุงมาจากไหนคะเนี่ย เหรอ
มาขึ้นมาเลย
ที่บ้านน้ำลึกหรือเปล่า เหรอ อยู่กันกี่คนคะเนี่ย ที่บ้าน3 คนแล้วน้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้ทำไงเนี่ย มาจับให้เปล่า แค่นี้พอได้ เราจะตามยาย
ใจกันเนี่ยโอ้โห
ยายจ๋า ยายมายังไงอะพายเรือมา พายเรือมา
พายเรือมา
ที่บ้านท่วมหนักไหมเนี่ย เหรอ
หัว
มิดหัวเลย แล้วอยู่กันตรงไหนอะ
อยู่บ้านยังไม่จมนี่เหลืออีกแค่นี้จมน้ำ
เหลือแค่นี้จมน้ำเลย แล้วถ้าเกิดน้ำใหม่มาทำไงล่ะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้
หนุน
หนุนขึ้นใช่
หนุนอย่างเดียวเลย เข้มแข็งนะคะยายสู้ๆนะยาย สู้ๆยายเนี่ยเขาเอาของมาบริจาคยายจะพูดอะไรกับเขาหน่อยไหมเนี่ยหนูถ่ายวิดีโออยู่ ขอบคุณเขาหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยาย ขอบคุณค่ะยาย